เฮ้ยนี่คืออะไร <laughs> เมื่อกี้มีคนชมว่าเสื้อสวยด้วย ขอบพระคุณค่ะ เอ้ย ทำยังไงได้อะ มันจะล้ม ยิมจะปิดแล้วเนาะ อุ้ยเจ็บขามาก เพิ่งยืดไปเมื่อวาน สวัสดีค่ะ โอ้ยเจ็บอ่ะ เพราะว่าเมื่อวานเพิ่งเล่นขาข้างในไปอ่ะ เจ็บว่ะ โอ้ยเนื้อปิ้นอ่ะ อายจัง 1 2 3โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ็บ โอ้ยตึงวันนี้ไม่ลงเลย เจ็บมาก มันตึง เพราะว่าเมื่อวานเล่นไอ้หนีบขาข้างในไปเจ็บมากอะ ได้ผล แล้วเมื่อวานเล่นทั้งพิลาทิส ทั้งไอเวทข้างหลังด้วยไง ก็เลยเจ็บเลย ยืดข้างใน เออ เออ 5 6 7 8 9 10สวัสดีค่ะ สวัสดี หันเลย สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ยแขน โอ้โหตึงมากแม่ เอ้ย ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามเรานะ โอ้ย แขนอ่อน จะไหวไหมเนี่ย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ ดีใจอ่ะ คนติดตามขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ สวัสดีทุกคนนะ 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ดันไปข้างหน้า โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบค่ะ โอ้เจ็บ เจ็บดีจัง ขอบคุณค่ะ จริงๆกำลังจะหัดแบบฉีกขา แต่ว่าเราขาดช่วงยืดไปนาน เขาบอกว่าให้ทำอย่างนี้ใช่ไหม ยืดตรงนี้คือเป็นเบ้าสะโพกเนาะ แล้วก็ ต้องเอาข้างนี้ไปข้างหน้า ไปข้างหน้าแบบเยอะๆอ่ะ เอ้ย เอ้ยทำไม่ได้อ่ะ ตึ งอ่ะ จะฉีกให้ได้180อย่างนี้ก็ไม่ได้ ค่อยๆลงแล้วกัน ไม่ได้เจ็บ โอ้ยโอ้ย ทุลักทุเล <laughs> โอ้ยปวดตูดด้วยเมื่อวานเล่นตูดวันนี้ก็มาซ้ำตูดอีกรอบ เออ รู้สึกช่วงนี้เล่นแขนเยอะไปหน่อย อืมอืมอืม อืม อืม มีคนบอกเสื้อสวยนะคะ เสื้อของ Gymshark นะคะ มันใส่ดีนะมันกระชับด้วย แบบสำหรับบางคนออกกำลังกายเนาะกลัวแบบมันหย่อนมันคล้อยใช่ไหมก็ออกอันนี้แหละ ยืดตรงนี้ดีเลยอ่ะ โอ๊ย โอ๊ยแล้วก็หลังดังแกรกเลย <laughs> โอ้ย แล้วก็มียืดหน้าขาที่เป็นแบบนี้ ทำยังไงวะ ยืดหน้าขาที่เป็นอย่างเงี้ย อย่างนี้ นี่ก็พยายามเล่นก้นก็ก้นก็มีอยู่นะก็โอเค
ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการในวันนี้ และอย่าลืมตรวจสอบ
ก็มีก้นอยู่ก็ได้ ได้อยู่ ค่อยๆเล่นไปปั้นก้นไปเรื่อยๆ
อีก10 นาทีจะถึงเวลาปิดทำการของยิม ขอขอบคุณ
อันนี้ยืดหลังยืดหลัง
บริการในวันนี้ และอย่าลืมตรวจสอบทรัพย์สินของท่านก่อนออกจากยิมด้วยนะคะ
โอ้ แล้วก็ยืดอย่างนี้แหงนขึ้นไปโอ้ ทำไมเด็กๆทำได้อะทำไมโตแล้วมันตึงไปหมดเลยวะทุกคน โอ้ ตึงตึงตึง ตึงไปหมดเลย ขอบคุณทุกคนที่ดูนะคะ จะลงคลิปแบบออกกำลังกายบ่อยๆนะทุกคน มีเห็นทุกคนมาติดตามขอบคุณมากๆค่ะ ดีใจแล้วฉัน ตอนนี้คน Subscribe เรื่อยๆนะ คนติดตามเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ประจำเยอะๆเลย คนมาเล่นกับฉันเยอะมาก มาเล่นด้วย มาคอมเมนต์ใต้รูปด้วย แล้วก็มาดูใต้คลิปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนเลย ขอบคุณมากๆ ขอบคุณค่ะ ฮิ
ใน TikTok
ใช่ เอ้ย จะ ไม่ติดตามละอ้ายคุณลุง โสดเมียทิ้งเหรอคุณลุง <laughs> คุณลุงโสดเมียทิ้งไง แซวคุณลุง ไปแล้ว มาแวบๆเพราะว่า เดี๋ยวอีกสักแป๊บยิมจะปิดแล้วค่ะอีกประมาณอีก5นาที7นาทีนะ กล้วยก็ว่ากล้วยก็ยืดโอเคละประมาณนึง อันนี้ฝากไว้เผื่อแบบใครจะไปยืดคอยืดหลังไหม นั่งอย่างนี้เนาะ แล้วก็เอามือสอดไว้ใต้ตูดอย่างนี้ แล้วก็ดึง เวลาตึงคอบ่าไหล่เนาะดึงอย่างนี้แล้วก็ หายใจเข้าออกด้วยนะ สบายสบายเพื่อที่ว่ายืดตรงนี้ให้เลือดลมมันดีแล้วก็สามารถกดลงมา อันนี้เป็นเส้นนี้นะเส้นแบบตรงนี้ กดลงไป ไว้แบบว่าใครแบบนั่งทำงานที่ออฟฟิศนานๆนะคะอยู่หน้าคอมนานๆเล่นมือถือเยอะๆ ก็ทำได้ โอ้ยตึงดีจังแต่ต้องยืดบ่อยๆนะทุกคนมันจะดีมาก ใครแบบปวดหัวบ่อยๆเลือดลมไม่ดีตึงคอบ่าไหล่มันเกี่ยวกันหมดนะ หายใจเข้าออกแล้วก็มันสมมุติมันจะมีวิธีที่แบบว่าฉันชอบแบบ take care ผู้ชายเนาะฉันก็จะชอบดูว่าแบบเวลาใครเป็นอะไรยังไงทำยังไงบ้างใช่ไหมสมมุติเธอปวดคอข้างนี้ ปวดคอข้างนี้ข้างเนี้ย ก็พยายามเอียงคอ ค้างเอาไว้ให้เลือดมันคั่งอยู่ตรงเนี้ยสักแป๊บหนึ่งแล้วก็หายใจเข้า หายใจออกหายใจเข้าหายใจออกแบบนี้นะคะเลือดที่มันคั่งอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะดีขึ้น ตรงไหนที่เราปวดเราก็เอียงข้างนั้นแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็คือให้ยืดแบบนี้แหละยืดเบาๆอย่ายืดแรงแล้วก็สำคัญก็คือมีลมหายใจเข้าออกเข้าออกด้วยนะคะมันจะทำให้แบบกล้ามเนื้อเส้นเอ็นออกซิเจนที่มันอยู่แบบในร่างกายเราอ่ะมันจะทำให้แบบทุกอย่างกล้ามเนื้อค่อยๆคลายค่อยๆรีแลกซ์นะคะมันก็จะช่วยให้ ความตึงดีขึ้นได้นะคะ โอเคฝากไว้เพียงเท่านี้สุขสันต์วันเสาร์นานๆมาวันเสาร์นะ ไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะไว้จะมาไลฟ์บ่อยๆนะคะตอนแรกว่าจะไปดูหนังจะไปไลฟ์ร้านข้าวด้วยไม่ได้ไลฟ์แล้วไปก่อนนะทุกคนนะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะ ไว้พบกันแล้ว ไว้เจอกันค่ะบ๊ายบายฮักคอไอทิ้งฮักฮักคอฮักคอไอทิ้ง <laughs> บ๊ายบาย